สวัสดีค่ะได้เวลาของนาทีบันเทิงกันอีกแล้วนะคะวันนี้ขอเริ่มต้นกันที่ของขวัญปีใหม่ที่ช่องวัน31มอบให้กับคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือปฏิทินที่ได้เหล่านักแสดงช่องวันมาร่วมกันถ่ายแฟชั่นสุดอลังการเดี๋ยวจะพาไปดูเดือนแรกของปีอย่างเดือนมกราคมนะคะที่คุณผู้ชมจะได้เห็นหนุ่มฮอตอย่างโตโน่ภาคินค่ะ
เป็นงานถนัดนะครับ เพราะว่าปกติเมื่อก่อนก็เป็นตัวเปิดอยู่แล้ว <laughs> ล้อเล่นครับ <laughs> ครับก็เดือนแรกครับมกราคมถ่ายกับพี่บี้พี่ป้อง พี่ชาคริตพี่บีน้ำทิพย์วิววรรณรสแล้วเดี๋ยวผมต้องมาเป็นปักหลังอีกครับ ช่วงเดือนสิงหาคมครับ เป็นเดือนเกิดพอดีด้วย วันนี้จะใส่ไว้3แบบ ต่างกันทั้งทรงผมทั้งเสื้อผ้าแล้วก็การแต่งหน้าอะไรครับ เป็นของขวัญให้ทั้งแฟนๆแล้วก็ทั้งตัวของผมเองด้วยนะครับ เราก็อยากมีเก็บไว้เหมือนกันครับ
ที่สำคัญคือปฏิทินช่องวันมีปีนี้เป็นปีแรกด้วยนะคะแต่การันตีเลยว่าสวยหล่อคุ้มค่าการรอคอยแน่นอนอดใจรอกันอีกนิดนึงนะคะและที่ต้องอดใจรอเหมือนกันนั่นก็คือการที่จะได้ดูคู่ของบีน้ำทิพย์กับเหน่งสราในละครเรื่องรักสุดท้ายยายจอมเหวี่ยงค่ะสาวบีบอกเลยนะคะว่าถึงแม้จะเล่นละครมาเป็น10เรื่องแล้วแต่สำหรับเรื่องนี้ก็จะต้องเวิร์กช็อปอย่างหนักเพื่อให้เคมีเข้ากับเหน่งมากที่สุดค่ะ
เวิร์กช็อปก็หนักอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเหมือนเราไม่เคยร่วมงานมาก่อนเลย แล้วก็เจอกันตามงานมากกว่า แล้วก็ค่อนข้างที่จะห่างไกลอ่ะไม่ค่อยสนิทกัน ในเรื่องมันเข้าฉากกันเยอะมากค่ะ มันอยู่ด้วยกันตลอดทั้งเรื่องจนตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเลยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันต้องมีความสนิทมาก เข้าฉากด้วยกันบ่อยๆ มันจะทำให้เรา รู้จักตัวตนของน้องมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ได้สังเกตพฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรยังไงอะค่ะ
ถึงจะเป็นการร่วมงานกันเป็นครั้งแรกและเป็นรักต่างวัยแต่บอกเลยนะคะว่าเคมีลงตัวสุดๆเข้ากันมากๆเลยรอติดตามกันได้เลยเร็วๆนี้นะคะมาปิดท้ายกันด้วยนางเอกสาวดีกรีนางงามอย่างบิ๊นท์ สิริธรค่ะเธอต้องมารับบทเป็นลูกสาวของแก้วอภิรดีในละครเรื่องวานวาสนาซึ่งในการทำงานเนี่ยนอกจากจะไม่เกรงแล้วเธอยังบอกเลยว่าได้วิชามาเพียบเลยค่ะ
พอเข้าฉากแรกๆกับพี่แก้วบินอึ้งเลยฝีมือโหดมากเก่งมากๆคือแบบเป็นตัวท็อปของวงการจริงๆพี่แก้วสอนอะไรเยอะมากค่ะพอเล่นพีเรียดอย่างเงี้ยแม่แก้วก็จะบอกว่าต้องนิ่งไปเลยหัวพยายามอย่าขยับเยอะอะไรเงี้ยมุมกล้องที่ออกมามันจะให้ดูเป็นสาวในยุคสมัยนั้นจริงๆซึ่งแบบเราก็ get ภาพนะเพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่รู้เลยว่าเอ้ยสิ่งที่เรา act ออกไปมันเป็นยังไง
นอกจอประทับใจมากๆนะคะแต่ว่าในจอค่ะลูกสาวคนนี้จะต้องขัดใจแม่เพราะว่าไปรักผู้ชายที่ไม่คู่ควรแต่ว่าความรักของเธอจะสมหวังหรือไม่ต้องรอติดตามนะคะคืนนี้กับละครวานวาสนา 20:20 น.ค่ะส่วนวันนี้หมดเวลาของนาทีบันเทิงแล้วสวัสดีค่ะ